สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะพามากินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะ แล้วก็พร้อมกับเรียนรู้คำศัพท์ภาษาเกาหลีไปด้วยนะคะ อ่ะมาดูนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะคะ ภาษาเกาหลีจะพูดว่ายังไงนะคะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะก็คือซาริกุกซู ก็คือถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวไทยนะคะ เราก็จะพูดว่าเทกุกไซกุกซูนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะคะ เราจะพูดว่าเทกุกไซกุกซูหมูน้ำตกนั่นเอง อ่ะมาดูว่าถ้าเราสั่งนะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ ก็จะเป็นพีบิมไซกุกซู แต่ว่าถ้าเราสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำนะคะ ก็จะเป็นมุลไซกุกซูก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำนั่นเอง แล้วก็นะคะ ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นถ้าเป็นลูกชิ้นหมูเราจะพูดว่าเทจิโกกิคงเทจิโกกิคงก็คือลูกชิ้นหมูนั่นเอง ถ้าเราใช้ลูกชิ้นปลานะคะ ก็จะเป็นมุลโกกิคงมุลโกกิคงก็คือลูกชิ้นปลา แต่ว่านี่ของครูก็คือเป็นลูกชิ้นหมูนะคะ ก็จะเป็นเทจิโกกิคงเทจิโกกิคงก็คือลูกชิ้นหมูนั่นเอง แล้วก็เส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กภาษาเกาหลีเราจะพูดว่าชักกึนซอนกุกซูชักกึนซอนกุกซูก็คือเส้นเล็ก แต่ถ้าเราสั่งเส้นใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคึนซอนกุกซูคึนซอนกุกซูก็คือเส้นใหญ่นั่นเอง แล้วก็ถ้าเราใส่แคบหมูหรือเพิ่มแคบหมูมาด้วยนะคะ แคบหมูภาษาเกาหลีจะพูดว่าเทจิกอบเตกีเทจิกอบเตกีก็คือแคบหมูนั่นเอง แล้วก็ถ้าใบโหระพานะคะ โหระพาภาษาเกาหลีเราจะพูดว่าเทกุกพาเจลเทกุกพาเจลก็คือโหระพานั่นเอง แล้วก็ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกก็คือคงนามูลคงนามูลก็คือถั่วงอก แล้วก็ตะเกียบนะคะ ตะเกียบภาษาเกาหลีก็คือช็อตการัก แต่ว่าถ้าตะเกียบหนึ่งคู่นะคะ ก็จะเป็นช็อตการักหันจักช็อตการักหันจักก็คือตะเกียบหนึ่งคู่นั่นเอง แล้วก็ช้อนนะคะ ช้อนที่เราเห็นนี่ก็คือจะเป็นช้อนพลาสติกนะคะ ช้อนนะคะภาษาเกาหลีนะคะ อันนี้เป็นช้อนของไทยนะคะ ถ้าช้อนปกติเป็นช้อนเงินที่เราใช้ก็จะเป็นเทกุก ซูจอ เทกุกซูจอ แต่ว่าอันนี้คือเป็นช้อนพลาสติกก็จะเป็น พลาสติกซูจอ พลาสติกซูจอ ก็คือช้อนพลาสติกนั่นเองนะคะ นี่ก็คือคำศัพท์นะคะที่เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตกของวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะหวังว่านะคะจะได้ประโยชน์นะคะเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เรียนไปวันนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ 감사합니다 สวัสดีค่ะ